แค่นี้เองไก่ รู้สึกอะ อืมหายไปไหนหมดแล้ว หายไปไหนหมดแล้วไก่ เหมือนกับพรสองขากินหมดแล้วมั้งอืม เดี๋ยวแค่นี้เอง เดี๋ยวแค่นี้ก็กินเยอะนะเนี่ย ดูสำลี ของตัวเองไม่กิน แย่งไก่กิน แย่งไก่แย่งไก่กิน เดี๋ยวปอกเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวปาก อยู่ข้างๆปลา <coughs> ของตัวเองไม่กินนะสำลีนะ ของตัวเองไม่กินนะแย่งไก่ เลี้ยงเลี้ยงไว้โต <laughs> เลี้ยงเลี้ยงไว้ให้โต โตแล้วก็หายขโมยลัก ไม่รู้จะเปียกจะเลี้ยงทำไม ไม่เลี้ยงก็ไม่รู้จะเอาไปปล่อยไว้ไหน ไม่เลี้ยงก็ไม่รู้จะให้ไปปล่อยทิ้งไว้ที่ไหนดู ยุ่งยุ่งกับหมาอีกหมาก็มีสองตัวเอง อืมสำลีตัวเล็ก มีตะไคร้ ไก่เล็กไก่น้อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเกกัน เอาเกกันเอาเกกัน จะเกทำไมไอ้โอ้ หมดแล้วนะไปหากินกันเองนะหมดนี่ก็ไปหากินกันเองนะ เอาเอาเอา เอา สำลีขึ้นมา สำลีขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว มา มาขึ้นมาเอาโน่นของเต้าอยู่โน่น โน่น เดี๋ยวก็กัดเอามานี่โน่นโน่นในครัวโน่น ไปในครัวโน่นนี่เนี่ยเอาเปิดตู้ในครัวโน่น อืม โน่นในครัวโน่น นี่มาดิดิ เอาไม่เปิดไม่เข้าเราปิดนะ จะไปแล้ว อืม มานี่